ครูสลาทำใจไม่ได้โพสต์อาลัยโรเบิร์ตสายควันหลังจากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับมาค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวช็อกของวงการตลกมากๆเลยล่ะค่ะ เมื่อบอลเชิญยิ้มได้ออกมาแถลงข่าวเปิดเผยอาการป่วยของโรเบิร์ตหรือไพฑูรย์พุ่มรัตน์นักแสดงและนักตลกชาวไทยเชื้อสายอเมริกัน โดยทางด้านของบอลเชิญยิ้มก็ได้ยืนยันว่าเป็นมะเร็งปอด แต่ว่าไม่ขอเปิดเผยว่าระยะไหน ตอนนี้กำลังพักฟื้นอยู่ที่บ้านของตัวเอง และต้องขอหยุดงานไปพักก่อน ทางด้านเพื่อนในวงการตลกก็แห่กันส่งกำลังใจอย่างล้นหลามค่ะ และในขณะแถลงอาการอยู่นั้นบอลเชิญยิ้มก็ได้ต่อสายตรงไปหาโรเบิร์ต ซึ่งตัวเขาเองก็กล่าวขอบคุณทุกกำลังใจและขอบคุณเพื่อนๆที่ไม่เคยทิ้งตนเอง เมื่อหายดีแล้วจะรีบกลับมาสร้างเสียงหัวเราะ ก่อนที่จะเป็นข่าวเศร้ามากๆของวงการบันเทิงไทยค่ะ เมื่อ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บอลเชิญยิ้มได้แจ้งข่าวร้ายว่าโรเบิร์ตสายควันดาวตลกชื่อดังได้เสียชีวิตลงแล้วในวัย ห้าสิบสี่ ปีที่โรงพยาบาลเสรีรักษ์ โดยจากนั้นของบอลเชิญยิ้มเองก็ได้โพสต์ภาพคู่กับโรเบิร์ต พร้อมกับข้อความว่าหลับให้สบายนะพี่ อีกทั้งงานนี้ครูสลาเองก็ยังทำใจไม่ได้ โพสต์อาลัยโรเบิร์ตสายควัน หลังจากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับมา โดยครูสลาได้โพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่า สู่สุคติครับ โรเบิร์ตสายควันทำให้ผู้คนหัวเราะและมีความสุขได้มันยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วกับชาติหนึ่งที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยค่ะ